สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะเราวันนี้นะคะแม่วีจะมาทำการไล่ยุงนะคะไล่ยุงในบ้านของเราให้หนีกระเจิงไปเลยนะคะก่อนอื่นก็ต้องหักนะคะยากันยุงนะคะให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะเป็นขวดพลาสติกแบบนี้นะคะแล้วก็ตัดแบบนี้เลยนะคะนำยากันยุงนะคะมาใส่เลยนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ล้างมือด้วยนะคะเติมนะคะเจลแอลกอฮอล์ลงไปเลยนะคะพอท่วมนะคะคุณผู้ชม นะคะเติมน้ำส้มสายชูลงไปเลยค่ะตามไปเลยนะคะนี่ค่ะใส่พอท่วมแบบนี้นะคะส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะจากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะนำไปตั้งไว้นะคะบริเวณนะคะที่ในบ้านของเรานะวางนะคะบริเวณนะคะจะเป็นห้องน้ำก็ได้นะคะห้องน้ำยุงก็จะเยอะเหมือนกันนะคะเราสามารถนำไปวางไว้เลยนะคะบริเวณนะคะตรงทีวีนะคะตรงโทรทัศน์นะคะ